คุณ 9 เราจะเล่าให้10ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย เชนไดร้ท์1ยอดขายอันดับ1พิฆาตปลวกมดแมลงสาบ
รางวัล นักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย รางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่ KPN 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 6 ปีครับ KPN 6 ปีทัศภาคชี รางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย นี่คือ นักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยนะฮะ
โอ้โห
นะครับ และตอนนี้น้องบี้ KPN อยู่กับเราแล้วครับ คุณรู้ไหมครับว่าเด็กคนนี้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้อง ตั้งแต่เด็กๆ แต่พ่อแม่เนี่ยไม่สนับสนุน
อ่า
ไม่เคยเรียนร้องเต้น ไม่เคยเรียนร้อง ไม่เคยเรียนเต้น แต่ขวนขวายด้วยตัวเองวันนี้ขอต้อนรับคุณบี้ KPN สวัสดีครับ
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 จริงๆป่ะ เคยไปเรียนร้องเพลงป่ะ
อืม
ไม่เคยครับ
เคยไปเรียนเต้นป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
แล้วไปฝึกจากไหน
คือ ชอบในการดู YouTube อะครับ แล้วไป cover ใช่แต่ละเป็นเช่น
อ๋อดู YouTube
Rain
อ่า
Usher Ne-Yo ต่างชาติผมชอบดู
อืมเห็นเขาบอกว่าตอนนั้นที่คุณอยากเรียนคือคุณไม่มีเงินที่จะไปเรียนคุณพ่อคุณแม่เลยไม่อยากให้ไปไม่สนับสนุน
ก็มีส่วนครับ
เหรอฮะ
ก็ไม่สนับสนุนในการอยู่ในวงการบันเทิงครับ
อ๋อ
วงการมันจะเดี๋ยวก่อนนะคุณคิดว่าเขาเป็นคนไทยเหรอเนี่ยคุณสัมภาษณ์เขาใหญ่เลยนี่เป็นสรุปแล้วคุณพูดภาษาไทยได้ยังไง
เออ
<laughs> คือผมเรียนรู้ในการร้องเพลงไทยอะครับ อ่านคาราโอเกะครับ
อ่า คาราโอเกะคุณเป็นคนประเทศ
ใช่ ลูกครึ่งไต้หวันครับ
ลูกครึ่งไต้หวัน
ครับ
อ๋อเหรอ
นี่เป็นไต้ลูกครึ่งไต้ฝุ่นนะฮะคนนี้
หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
ฮะ
พูดภาษาไทยนี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
อยู่แต่
คือตั้งแต่แรกคือไม่เคยพูดภาษาไทยมาก่อนครับ
ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกแม่ไม่ได้คิดว่าจะย้ายมาอยู่ไทยครับ
อ๋อคือเขาอยู่ไต้หวัน
อ่า
ใช่ผมเกิดที่ไต้หวันครับ
เกิดไต้หวัน
เกิดที่ไต้หวันแล้วทำไมถึงย้ายกลับมาประเทศไทย
คือผมมาดูแลทวด ครับผม
คุณทวดคุณ
ดูอะไรนะอ๋อ
ใช่
ทวด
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 คุณทวด
คุณทวด
คุณทวดครับ
คุณทวด
คุณทวดคุณทวด
คุณ
คุณทวด
อ่
อย่า
นะครับแล้วก็คนนี้อยู่ดีทำไมฝึกพูดภาษาไทยไปฝึกยังไงถึงพูดภาษาไทยเก่งขนาดนี้
า
ฝึกอย่างนั้นตอนแรกก็กดดันตัวเองแบบ <laughs> ต้องพูดได้ได้ครับ
อืม ต้องพูดให้ได้
คือ เพื่อนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องครับ
อืม
ไงก็ต้องพูดให้ได้แบบเราไม่อยากให้
อืมอืม
ไม่รู้เรื่องกับคนอื่นเขาที่ พูดกับเรา
แล้วก็พูดกับเรานะเอางี้เห็นก็บอกบี้เนี่ยนะฮะเต้นได้เยอะมากหลายศิลปินมากเลย
ที่ฝึกจาก YouTube เนี่ยนะ
ฝึก YouTube
คุณนี่เปิดคอมพิวเตอร์ที่คุณอยู่ไหนนะฮะ Camfrog นะ
แคมฟ็อกไง
คนนี้อยู่แคมฟ็อกของเขานี่อยู่
เอางี้ได้ไหม
YouTube
วันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวผมเปิดเพลงแล้วคุณเต้นเลยผมไม่บอกด้วยเป็นเพลงของใคร
อ่า
ผมแต่คุณต้องเต้นให้ได้
อืม
ตกลงไหม ลองดูหน่อย
ลองโอเคครับ
โอเคนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเพลงมาเลยฮะขอเพลงมาเลยเดี๋ยวดูคุณ
โอเคอ่ะ
เพลงอะไร
บี้เต้นนะฮะ
넌 그걸 버렸어. I gave you my everything. 그래서 이젠 I'm gonna be okay. Gonna be okay. I'll be okay. Be okay. Baby without you, without you, Baby without you, without you. 너 없이 멋지게
โอเคนะฮะ
อ่ะพรุ่งนี้จะมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วเอาหน่อยไหมฮะ เอาพรุ่งนี้จะมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วเนี่ย
หลังพังหลังพังอยู่
อ๋อนึกว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตจะเอาเขาสักนิดหนึ่ง
มีอีกไหมมีอีกไหมมีไหมมีเพลงอีกสัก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 เพลง
เอาอีกเพลงหนึ่งอ่ะอีกสักเพลงหนึ่ง ลองดูนี่เราคือเราไม่ได้เตรียมมันก่อนอ่ะเดี๋ยวคุณลองดูอ่ะคุณ
อีกสักเพลงไหม อีกสักเพลงอีกสักเพลง
ปกติก็ดูจาก YouTube อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่ง
อีกสักเพลงเดี๋ยวเตรียมเพลงมายังฮะมายังฮะเพลงมายังฮะเอานะฮะพร้อมนะฮะ
내 보는 나 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 너무 깜짝깜짝 놀란 나를 oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 지지지지지 젖은 눈빛 oh yeah 좋은
คุณอันนี้นี่ไม่ทราบคุณจะรู้จักภาษาไทยคำหนึ่งหรือเปล่า
ว่าไงฮะ
ครับ
คำนี้ฮิตมากเลยเต้นท่านี้เหมือนพญาเก
ว่า
นี่ คนนี้รู้จักคำว่าพญาเกไหม
บ้า
นี่ฮะ เป็นเจ้าแห่งเกอ่ะ
บ้า
อืม
ทุเรศนอกจากนี้นะครับยังมีความสามารถพิเศษที่คนร่ำลือมาว่าลิ้นคุณเนี่ยยาวมาก
เขารู้เลย
ยาวถึงคางเลยเหรอ
จริงเหรอ
ครับ
ในรอบนี้
โอ้ย ไหนไหนดูอีกทีดิ โอ้คุณได้ยาวแค่ไหน
รู้ได้ไงครับ
ไหนให้ดูสิ
แค่นี้แหละ
ไหนแค่ไหน
ยาวที่สุด
คุณทำงี้ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
อีพี่หนุ่มเราคิดว่าออกทีวีมันน่าเกลียดไหมแต่ลองดูลองทำดูสิเมื่อกี้สิ
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ แล้วคุณบี้ทำไม่น่าเกลียดแล้วลิ้นออกมายาวขนาดนั้นอ่ะ
ว่ะมันก็น่าเกลียดชักมันแลบลิ้นอะไรในรายการฉันเนี่ยฉันยังงงอยู่เลยเอาละครับแต่กว่าจะมาเป็นเด็กคนนี้กว่าจะมาเป็น KPN กว่านี้ก็จะเป็นบี้ที่คนรู้จักสิ่งหนึ่งที่คุณหนุ่มวันนี้ที่เรามาสัมภาษณ์เนี่ยเราไม่ได้มาสัมภาษณ์คุณคือนักร้องหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ฮะ อืม
แต่เราให้ว่าเด็กคนนี้มีความขวนขวาย
อืม
ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ใช้คอมพิวเตอร์เป็นประโยชน์ไม่เหมือนพี่ชายฉันทุกวันยังอยู่กับแคมฟ็อกอยู่ไหม
อืม ไม่อยู่แล้วฮะไม่อยู่แล้วเลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้ว
ไม่อยู่แล้วนะฮะ คือแบบว่าคุณดูจาก YouTube แล้วก็เด็กคนนี้เคยลำบากมาก่อนใช่ไหมพี่หนุ่มฮะ
ลำบากมากลำบากมาก
เดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่หนุ่มเปิดใจเขา
โอเคได้ฮะ
ช่วงหน้าจะให้พี่หนุ่มเปิดใจแล้วเรามาทำความรู้จักกับน้องบี้ KPN กันให้มากขึ้นกับบอก9เล่า10เดี๋ยวสักครู่กลับมากันครับ
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้ ที ทั้งหัวใจของฉั มันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ยังตัดใจกับเธอไม่ได้สักที No no เหมือนผู้ชายคนนี้ ก็มันหมด รัก
ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10ใครบอกคุณ 9 เราจะเล่าให้10